สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อย่าเฝ้าเปิดเฝ้าเบียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ทุกมือกับมาทักทาย เอฟ ซี สุผู้สุคนละจ้าถามสารสุขทุกดิบเนาะจ้าเนาะพี่น้อง อันเหลืองๆซี่นี่ก็สิเป็นอันฟาร์มข้าวมาเลนะจ้าพี่น้องนี่ ฟาร์มข้าวมาเลที่เขาไปเฮ็ดขนมปังนะจ้าเนาะ เหลืองอ้อยหอยตะกี้มาสิเป็นสีเขียวนะจ้าเนาะ มามื้อนี้ก็เบิ่งพี่น้องเหลืองเต็มท้อง หน้าอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะงามคักให้ ไล่ตาจักหน่อยเด้อจ้าเด้อเพราะว่าอยู่ในรถ อันเป็นก้อนอยู่นั่นก็คือเป็นก้อนข้าวมาเลที่เขาเอาไว้ให้งัว กินเนาะจ้าเนาะ ฟาร์มนมงัวนม งัวเนื้องัวนมล่ะเขาสิอั่นเขาตัดแล้วเขาก็สิเฮ็ดเป็นนั่น เป็นก้อนไว้แหมพี่น้อง หน้าหิมะลงเขาสิบ่ปล่อยงัวปล่อย อ่างัวเนื้องัวนมนี่ออกไปกินตามทุ่งเนาะจ้าเนาะเพราะว่ามันหนาวคักเขาก็สิให้ งัวอยู่แต่ในอั่น อยู่ในโรงโรงโรงอั่นสัตว์น่ะจ้ะพี่น้องที่เขาเอาไว้นั่นล่ะที่เขาเลี้ยงไว้นั่นล่ะ โรงเรือนสัตว์น่ะเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิเอาเฟี้ยงที่ อัดเป็นก้อนนี่เอาให้มันกินนะจ้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิกลับบ้านละจ้าพี่น้องจ้า ได้ไข่มาแล้วก็เลยสิพากันกลับบ้าน แต่ว่าพ่อใหญ่ว่ายังขาดเหลืออันไก่อยู่สิได้ไปซื้อไก่ อยู่ในร้านค้าพี่น้อง อืม ซื้ออันไก่หรือปีกไก่นี่ล่ะ กับหลายแนวอยู่พี่น้อง ของที่มันขาดที่สิเฮ็ดปาร์ตี้วันพฤหัสเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็ เป็นมื้อดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮู้บ่พี่น้องว่ามื้อดีจั่งใด ซื้ออันแนวขูดอัน แนวขูดคือลอตเตอรี่แหมพี่น้อง ถูกแหมพี่น้องก็เลยดีใจ ตีเป็นเงินไทยเฮาก็สิอยู่ประมาณสี่พันบาทนี่ล่ะ เออ ให้ว่าซื้อซื้อบ่แม่นเที่ยเดียวเด้อจ้าซื้อประมาณสี่สี่เที่ยนี่ล่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งสิถูก เพิ่งสิถูกลอตเตอรี่ ได้เงินประมาณสี่พันบาท เออเฮาก็เอาอันบัตรนี่ไปไปแลกกับร้านค้าที่เฮาซื้อล่ะพี่น้องเขาก็สิเอาเงินสดให้เฮา เนาะจ้าเนาะ โอ้ยพ่อใหญ่สิเข้าไปไสน้อบัดนี้ ว่าอยู่ใครคำดิสไซ
Yeah, it's a new road for you.
ฮะ
New road for you.
บ่เคยมาจักเที่ยพี่น้องพ่อใหญ่พามาทางนี้บัดนี้ อืม ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อสิสิเบิ่งทางก่อนพ่อใหญ่คือพามาทางนี้ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า